โชว์ชุดพิเศษยอยศพระลอ ชมความสวยงามจากพวกเราทีมงานลิเกตลกโย่งไชโย ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินส่วนหนึ่งของทีมงานหน่อยครับ และเสียงร้องของ คู่พระคุณนางพระเอกน้องนิว ทิวาและนางเอกเสียงใสน้องทรายชลดา ขอบคุณแฟนผู้ชมที่ชมไลฟ์สดก็อยู่ทางบ้านนะครับเราทำการแสดงอยู่ที่บ้านเนินแมงเม่าตำบลขมังอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
รอยรูปอิน ยา ฟ้า มา องค์ ในลา แหล่งให้ คน ชม งาม สม คุณหล่อเท้า น้ำพระไทยณหัวเจ้า หญิงแม่กาลง ยามพระสงฆ์ คชสาร พระยิ่งหาน ยิ่งกล้า เกินพระยา สีหราช ทา กลาง ศึก พระบาทเจ้า ล้าน โลกใครบ่เท่า พ่อคุณ แม่นสวง
ลา ลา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  ลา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  ลา ลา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 
รูปดังองค์อินยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวงเนื้อแผ่น ดินแดนสวงเนื้อปวงหนุ่มได้
ลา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 
เล่าน้องลงสวัสดยอเป็นทาสรับบำเลอ น้ำคุณโลเท้าเธอทรงสนิทณสวงใน
ลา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 
ลุมไม่กล้าลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม้น้อยหนึ่งน้ำมาไทย เมื่อทรงคชสารพระยิ่งหานยิ่งกล้า
ลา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 
ดังพญา สีหราชผู้เป็นใหญ่
ลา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 
ใช้เพียงศึกรบสยบพระทรงชัย
ลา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 
แม้ในศึกรัก พระยังยิ่งใหญ่
ลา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 
นาฏอนงปรงใจ ชายอิง อุ่น
ลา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 
นับลาโลกาล้วน บอกควรคู่บุญ ดังพ่อคุณ
ลาลา
แม่นสวง เออ
ลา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  ลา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  โชว์ชุดพิเศษ ใช้ชื่อว่าโชยอยศพระดอสิ้นสุดลงแล้วเสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปินและทีมงานสักหนึ่งครั้งครับ นำทีมโดย คู่พระคู่นางพระเอกน้องนิวทิวานางเอกเสียงสายน้ำทรายชลดาพร้อมด้วยดาวตลกโย่ง ไชโย